สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับชั่วโมงแห่งการรีวิวค่ะ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นั่นเองค่ะ และก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่โบมาอัดคลิปวิดีโอเนี่ยรับรองเลยว่าโบมีรถยนต์มือสองนะคะ ใช้แล้วคุณภาพดีค่ะ จะมาแนะนำแน่นอนค่ะ และวันนี้ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองที่ต้องบอกว่าให้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีให้ออปชั่นเทพๆจะเอาไปแต่งซิ่งก็ได้ขับเดิมๆก็ดีและที่สำคัญมีเทอร์โบในตัวด้วย วันนี้โบต้องขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยค่ะ คันนี้คือ Honda Civic นะคะ 1.5 Turbo RS ปี 2017 นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เจ้าคันนี้ต้องบอกว่าหลายคนคงจะเคยคุ้นหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะคะ เป็นรถยนต์ที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตมากเลยนะในบ้านเราตอนนี้ แต่ต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหามือสองก็อยากจะให้ทุกคนเลือกดีๆแล้วกัน แต่ถ้าจะเลือกให้ดีนะคะต้องเลือกที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเท่านั้นค่ะ มากันที่คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยหลายคนคงจะเคยคุ้นชินกันอยู่แล้ว คันนี้นะคะมากับไฟหน้านะคะแบบ LED ค่ะ รวมไปถึงไฟ Daytime Running Light นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้าตัว Turbo S นะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณกระจังหน้าเขาจะถูกตัดนะคะด้วยสีดำแบบ piano black แบบนี้นะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ และคันนี้แน่นอนต้องบอกว่าเป็นสีขาวที่ขาวเดิมแท้ทุกชิ้นนะคะ ทุกชิ้นเลยที่อยู่บนรถคันนี้แท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่เคยขยับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยนะถัดมาที่บริเวณด้านข้างค่ะทุกคนค่ะก็หล่อๆตามสไตล์ Civic Turbo S นะคะกับยาง Advance DB นะคะคันนี้ค่ะมากับขนาดยางนะคะอยู่ที่ 21550 R17 ค่ะกับล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้ว ที่ตัดกันแบบนะคะสีดำ piano black นะคะกับสีขาวแบบนี้ตามสไตล์ Honda Civic เลยนะคะทุกคนค่ะนะและสำหรับบริเวณด้านข้างค่ะนะคะแน่นอนค่ะเจ้าคันนี้นะคะเขาก็มีในส่วนของในกระจกข้างนะที่เป็นพับปรับไฟฟ้าและที่สำคัญกระจกข้างเขาเนี่ยมีในส่วนของกล้องนะคะบริเวณนะคะด้านข้างด้วยนะคะเอาไว้เตือนนะคะในเรื่องของการออกนอกเลนหรือว่ารอบคันนั่นเองค่ะคันนี้มากับกุญแจ keyless ที่เป็น immobilizer เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมือจับแบบโครเมียมนั่นเองค่ะนะสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยต้องบอกว่านะมันไม่เท่ากับความสวยของเจ้าคันนี้นะเพราะทุกคนขาจะบอกว่านะคะมันเดิมทั้งคันจริงๆ รถยนต์ที่เป็นสีขาวเนี่ยนะคะมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเจอรอยขีดข่วนเนี่ยแล้วมันไม่ค่อยเห็นเหมือนรถยนต์สีดำแต่ต้องบอกว่าสีขาวนะคะเป็นอีกหนึ่งสีว่าถ้าเกิดสมมุติว่าชิ้นไหนมันถูกทำสีมาเราไม่ได้คุณภาพหรือไม่ได้มาตรฐาน รับรองเลยว่าใช้ไปนานๆมันจะเกิดความแตกต่างระหว่างชิ้นนั้นๆอย่างแน่นอนนะคราวนี้ค่ะถัดมาดูกันที่บริเวณด้านหลังค่ะ สวยมากทุกคนค่ะคันนี้สวยมากจริงๆนะเจ้า Civic คันนี้นะเดิมแท้ทุกชิ้นเลยนะคะสัญลักษณ์ RS นั่นเองเพราะตัวนี้เป็น 1.5 Turbo RS ค่ะคราวนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูบริเวณด้านในกันนะคะว่านะคะเจ้าตัว Honda Civic 1.5 Turbo S ปี 2017 คันนี้เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนและบริเวณด้านในจะใหม่ขนาดไหนและที่สำคัญเดี๋ยวโบจะพาไปสังเกตนะคะดูว่าคันนี้เนี่ยเขาน็อตเดิมทุกตัวหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนนะคะตอนนี้โบพาทุกคนนะคะมาอยู่กับบริเวณภายในนะคะของเจ้าตัว Honda Civic 1.5 Turbo RS คันนี้กันแล้วค่ะคันนี้เป็นปี 2017 นะคะทุกคนค่ะ 17 แท้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญน่ะต้องบอกว่ามันใหม่มากๆค่ะทุกคนข้างในนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยจริงๆก็คือเป็นตามสไตล์ Civic ที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะคะ ด้านในค่ะทุกคนค่ะพวงมาลัยใหม่มากคันนี้ต้องบอกว่ามาในเลขไมล์134,600 กิโลแต่อย่าเพิ่งคิดว่าไมล์เยอะนะทุกคนค่ะเพราะจะบอกว่าเขาเช็คระยะตลอดแน่นอนเช็คระยะศูนย์ตลอดหลายคนอาจจะมองว่าไมล์เยอะแต่เชื่อเถอะว่ามันดีกว่าการที่ไปเจอรถไมล์น้อยและสุดท้ายมันกอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะเอาละค่ะคันนี้ถึงจะเป็นไมล์130,000 โลก็ตามแต่ทุกคนนะคะดูตั้งแต่พวงมาลัยกันเลยทีเดียวนะยิ่งพวงมาลัยหนังแบบนี้นะและยิ่งโบเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่แบบผู้หญิงเราชอบทำเล็บเนาะบางทีเวลาขับรถเนี่ยมันจะต้องเกิดรอยแน่นอนแต่ทุกคนดูค่ะคันนี้เนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยเป็นพวงมาลัยนะคะเป็น multifunction เรียบร้อยมากับระบบ push start เรียบร้อยเหมือนกันนะคะระบบการลื่นไถลทุกอย่างมีหมดนะสำหรับหน้าจอเนี่ยเป็นในส่วนของหน้าจอเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะสำหรับหน้าจอ Turbo RS นั่นเองนะคะเนาะจะบอกว่าคันนี้เนี่ยมี paddle shift มาให้ด้วยเพราะฉะนั้นขับสนุกแน่นอนจริงๆโบมองว่า Civic เนี่ยเป็นรถที่ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะหรอกหลายคนคงจะมองเป็นรถในฝันของทุกๆคนอยู่แล้วนะคะแต่คราวนี้โบจะบอกว่าเดี๋ยวโบมีโปรโมชั่นให้ด้วยสำหรับน้องๆวัยรุ่นคนไหนเนี่ยที่อยากได้ Civic Turbo RS นะคะในราคาถ้าออกป้ายแดงเนี่ยคุณจะไปซื้อในราคาล้านกว่าแต่คันนี้รับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนและที่สำคัญเดี๋ยวโบมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะสำหรับใครที่อยากจัดทรงซิ่งนะคะอ่ะถัดมาที่บริเวณหน้าจอกันก่อนค่ะทุกคนค่ะหน้าจอเป็นในส่วนของหน้าจอระบบสัมผัสนะคะต่อบลูทูธอะไรต่างๆนะคะมีการนำทาง navigator ทุกอย่างรับโทรศัพท์ได้ทุกอย่างนะคะอยู่ในหน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแอร์ค่ะเขาเป็นแอร์ในส่วนของแอร์อัตโนมัติเรียบร้อยนะคะก็มีระบบต่างๆให้ปรับเนาะสำหรับคอนโซลบริเวณด้านกลางค่ะทุกคนค่ะเขาก็มีในส่วนอันนี้เป็นเกียร์เนาะเกียร์เขาจะมีเกียร์ P เกียร์ R นะคะเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S ตามสไตล์ Honda นั่นเองนะคะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะมีโหมด Econ อีกสิ่งหนึ่งที่โบชอบคือในเรื่องของบริเวณที่พักกลางตรงที่วางแขนตรงนี้แหละโบมองว่าเวลาเราขับไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเมื่อยน้อยลงโบเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ชอบเป็นออฟฟิศซินโดรมนะแล้วก็ชอบปวดบ่าบริเวณด้านหนึ่งบางทีเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็ต้องการที่พักแขนที่มันสูงหน่อยซึ่งเหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเตี้ยแบบเรานั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนะคะเพื่อที่จะได้แบบรองรับการขับขี่ได้อย่างสบายเนาะสำหรับช่อง USB เขาจะถูกอยู่ด้านในนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวหลายๆคนจะมองว่าเอ๊ะมันไม่มี USB หรอจริงๆมันหลบอยู่บริเวณด้านหลังนี้นะคะของเจ้า Civic คันนี้เนาะก็เขาเรียกว่าเป็นจุดซ่อนสายตาแล้วกันนะคะไม่ให้มันดูเทอะทะหรือไม่ให้มันดูเกะกะจนเกินไปเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะว่าเจ้า Civic คันนี้เขามีสภาพใหม่ขนาดไหนแล้วก็รวมไปถึงห้องเครื่องบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดูน้อยกันด้วยไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะตอนนี้โบพาทุกคนมาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะของเจ้า Civic คันนี้อย่างที่โบบอกไปว่าเชื่ออยู่แล้วแหละว่าแต่ละคนที่รู้จักกับเจ้า Civic คงจะทำความรู้จักกันดีอยู่แล้วในบ้านเราแต่สำคัญคือคุณจะหารถมือสองที่ไหนที่ได้สภาพนางฟ้าและแท้เดิมทั้งคันแบบนี้ ต้องบอกว่าทุกคนมาดูกันที่เบาะกันเลยค่ะเบาะหนังคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังทุกคนสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ ทุกคนดูได้ค่ะเจ้าของเก่ารักษาดีมากนะคะคันนี้เป็นรถของลูกค้าโบเองเนาะที่มาออกรถอีกคันหนึ่งกับเราไปแล้วคันนี้มา turn นะสติกเกอร์ยังอยู่และทุกคนดูบริเวณพรมรอบเท้าค่ะเขาติดพรมที่เป็นแบบพรมรอบคันจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่าเจ้าของเก่ารักษาดีมากแล้วก็อย่างที่โบแจ้งไปในไมล์130,000เนี่ยนะคะทุกคน ไมล์แท้แน่นอนเพราะเขาเช็คระยะศูนย์บริการ Honda ตลอดนะ ใครได้คันนี้ไปรับรองเลยว่าแบบคุณจะรักเลยนะคะยิ่งกว่าป้ายแดงอีกอย่างที่บอกไปว่า Civic เนี่ยเป็นรถที่เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปแหละแต่เราจะหาที่ไหนให้ได้สภาพเดิมๆแท้ทั้งคันแบบนี้ ต้องมาที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเท่านั้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูบริเวณห้องเครื่องกันพร้อมทั้งไปดูน็อตบริเวณฝากระโปรงกันว่าเขาไม่ได้ถูกชนมาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พวกพาทุกคนนะคะมาดูบริเวณห้องเครื่องนะคะ หรือว่าจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะที่ใครกำลังมองหารถมือสองนะคุณต้องรู้ไว้เลยนะว่าเจ้าคันนี้นะคือเครื่องยนต์นะคะในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบ RS นะคะตามสไตล์ Honda หลายคนคงจะมองว่าเอ๊ะเครื่องยนต์ตัวนี้มันดูแปลกหน้าแปลกตาไปเนี่ยอันนี้เขาเป็น Earth Dream Technology นะคะ VTEC Turbo นั่นเองนะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์สไตล์บล็อกเดียวกับพวก Accord เลยนะคะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.5 Turbo RS นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีเครื่องยนต์ที่รูปร่างหน้าตาแตกต่างไปจากเจ้าตัวที่เป็น 1.8 นะคะต้องแจ้งอย่างนี้นิดนึงคราวนี้ว่าจะพาทุกคนมาดูจุดสำคัญค่ะในเรื่องของน็อตฝากระโปรงนั่นเอง อย่างที่บอกไป Civic เป็นรถที่หาได้ทั่วไปแหละนะคะหลายๆเต็นท์มีแต่ว่าคุณจะหา Civic อันไหนนะคะที่ไมล์130,000แต่ว่าน็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกถอดนะตัวถังด้านข้าง ไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกถอดนะคะ น็อตตรงนี้ค่ะน็อตตัวถังด้านข้างนี้ก็ไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกถอดเช่นเดียวกันเดี๋ยวโบพาไปดูบริเวณด้านนู้นกันดีกว่าว่ามันจะไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกถอดจริงไหมค่ะทุกคนมาดูใกล้ๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยบริเวณน็อตฝากระโปรงด้านนี้นะคะก็ไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกถอดเหมือนกันเลยนะคะทุกคนไล่มาเลยตั้งแต่ตะเข็บนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องเราไล่ไปเลยเม็ดอาร์คค่ะนะคะน็อตด้านข้างนี้เนี่ยก็ไม่เคยแกะเม็ดอาร์คกลมเดิมนะคะน็อตเดิมนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของเดิมๆทั้งหมดเลยค่ะทุกคนค่ะและที่สำคัญนะใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเจ้าตัว Civic Turbo RS คันนี้ต้องบอกว่าอย่าช้านะคะเพราะว่าไปไวอย่างแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่ารถมือสองนะคุณจะหาที่ไหนก็ได้ แต่ต้องบอกว่าสวยๆแบบนี้มีคันเดียวในโลก และก็ต้องที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเท่านั้นค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ www.pcccar.com ค่ะหรือ line @pcccar ค่ะ หรือตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ มาเจอกันที่เต็นท์ก็อย่าลืมมาทักทายโบด้วยนะคะ และใครที่อยากรู้ราคาคันนี้ต้องบอกว่าแอบกระซิบมาที่หลังไมค์ได้เลยเดี๋ยวโบให้ราคาพิเศษอย่างแน่นอนเอาละค่ะนะคะวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ